ดอนสุดท้าย
โดนสุดท้าย
ลุ้นกันเบิ่งดู ไอ้นี่แถวนี้น้ำตื้นเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งสิเป็นจังไดโอ้ไอ้นั้นเอากลางเด้อ หลังกลางมีบะมีเรื่องหลังกลางหลังนั้นป้อมลิผู้พ่อใหญ่
อยู่นี่แม่ละ
ทึกละหนานั่นบ่ทึกละขนาดดินอยู่หั่นโอ้ย โอ้ใหญ่โอ้ใหญ่
ถึงแล้ว
ทึกทึกทึกตัวนี้ก็ได้ โอ้สายใหญ่บ่ต้องย่านได้ใหญ่คือกัน
แล้วไงถึง
เอาเอา เฮ็ดเฮ็ดเอาคลิปงามๆให้พี่น้องเบิ่งนี่
มันก็ถึงแล้วนะ
ใช่อ๋อป้อมลิฟต์กันยังวะ ป้าโธ่
อ่าบ่ เนี่ย ว่าไอ้กูลงอีกอ่ะ
บ่ลงได้บ่ลงได้พอละ ตายหนาวได้ ไหน โอ้โถโถ
โอ้อยู่ละ
ตายวะ
บ่ตาย
ทุย พี่น้องเอ้ย ไม่ต่ำกว่าห้าโล ไม่ต่ำกว่าห้าโลพี่น้องเอ้ย คัก พูด
เนี่ย ได้แกงบัดซืน
ขึ้น
อยู่หน้าผม
ขึ้นว่าสิบ่ถือพี่น้องขึ้นว่าสิบ่ถือ มาใส่สวยๆเอานี่ป้อมลิฟต์อยู่หั่น
ผมยังที่ว่ะ
เฮ็ด
เป็นเรื่องมันเลย
เอาเอาคลิปยาวๆเลยหลังนี้ เอา
โอ้บ่ฮึ
บ่ถือ หุ่นตัวนั้นแต่เลยตัวนั้นก็ได้นะ ไปเอาบอลมันถือก่อนใช้
ไปเอ๊ะเนี่ย
ไปแต่เหือใหญ่ปีนไปปีนมาได้ ไปไปพี่น้องเอ้ยติดตามนะพ่อใหญ่มื้อนี้ หุ่นดีนอยู่พุ่นเด้แทบแทบเดี๋ยว อ่ะตัวนั้นน่ะป้อมลิฟต์ได้อพ่อใหญ่ ป้อมลิฟต์แค่ไปเอาตัวป้อมลิฟต์นี่ก่อนนี่นี่ นี่ได้มันเอาภาวะอยู่นี่เนี่ย มันดิ้นแล้วเด้อป้อมลิฟต์เลยเป้าพี่น้องเลยมึงป้อมจนลิฟต์ นี่เออเออโอ้ขาจัง
ปวมน้อยเลย
ป้อป้อมน้อยจนลิฟต์เลย เออเขาสิดึงให้เด้อ เฮ้ยผู้เด้ผู้เด้ผู้เด้
โอ้พี่เด้พี่เด้พี่เด้
ห่างเพอเวอร์อยู่ผู้เด้
พี่เด้พี่เด้
เออโอ้ขาจังขาจัง อืมตายกู เอาแท้ๆเอาแท้ๆโอ้ปูใหญ่คือจะว่าเนาะแถวนี้เนาะ
ง่ายกันเลย
สมพอน้ำตื้นป่าปูใหญ่
มันน้ำเลิกกับตัวนี้ที่ป่า
โอ้ย โอ้ย ลิบอีกแล้ว
อยู่แล้ว
ไปเอาไปเอาไปเอา
ดิบอสเห็นไหมแม่เรา
หุ่นข้างหน้าก็แม่นอีกโอ้
คืออะไรนะ
เอาเบิดเลยแถวนี้นะ
มันบอสนะ บ่บ่เหลือ
ไปเอาจากหลังแล้วเมื่อกี้หย่ำมาหัน
สอง
สาม
สาม
สามได้สองเอา สามได้สองเอา ไอ้พี่น้องเป็นตะปวดตะมวนไหนเด้ เฮ
สอ้งบอลบัว
ย ป่าธรรมชาตินะพี่น้อง ไอ้โบทึกจังหวะมันนี่โบได้ได้พี่น้องเขาสิบ่บอกวิธีแบบแนวนี้เด้อ ใส่โบทึกจังหวะโบได้คือเพิ่นว่าแท้ ใครแต่ใส่หลายหลังได้นี่ พี่ นี่ป้อมจนแต่เลยพี่น้องนี่ อืมเน่งป้อมจะดุดอยู่ดิ
นิ่งอยู่วะ
อืม ป้อมจนดิบพูดละ
ดึงเนาะ
มาลุยๆ เอาเขียวมาเอ็ดเขียวมาเอ็ดทึกละทึกละ
นี่อย่างที่แล้วนะ ที่ของน้อง
ทึกละแน่นละ มือละตึงมือละ เอาเขียวเอ็ดเขียวเอ็ด ปาดโถคักคัก ดับบอกว่าดับ พี่น้องเอ้ยถ้าเข้ามารับชมกับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ย รับชมอย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเอ้ย หากินแบบบ้านๆหากินแบบนี้คือว่าถูกต้องพี่น้องเอ้ยใส่เบ็ดกับใส่มองเอานี่ ใครอยากได้ละมาใส่เด้อพี่น้องเอ้ย ลิ้นมาหัวนำกระไดเด้อ สิพามาใส่ จังได ลงรถเหือ
รอดเนี่ยพี่นะ โอ้ ลงบ่ได้เลย
ลงไหมลงแล้วไหม ลงซะ กองกดจุดพูดแล้วตอนนี้ โอ้โธ ตายเบิดแถวนี้นะ อัดมันนะ ตายตายตาย อยู่ไสนี่เด้หลังนี้ก็มาอีกแล้ว ยับมือมายับมือมาหลังนี้ก็ดึงสุดอีกแล้วหลังนี้ก็ดึงสุดเลย โอ้บททึกที่มาจิยุย
ทึกทึก
ใส่
ทึกมาพี่
ทึกมาใส่
ถึงเนี่ย
โอ้ทึกแท้ โอ้ทึกบุทึกบุคาละนี่
ป้าป้าป้า
เอาเอาเฮ็ดมึงดู เอากินยาวๆเลยได้นี่นะ ยาวๆเลย
ไปใส่
ใส่โอ้ตัวตายอีกอะฮะ พอโถ หกหลังห้าตัว ตายตาย คักกระโดดับพี่น้องเลย ดับแท้ๆพ่อใหญ่เฮ็ดนะดับแท้ๆมือนี้นะ ลายเหลือเกินมือนี้ลายคนหมู่เลย เอ้าหมานหลายพี่น้องเอ้ยหมานหมานคักคัก
มีอยู่
หมานหมาน บ่บ่มีนี่ปุ้ยลิบอีกแล้ว
ร่วมลิบ
ลิบอีกแล้วเฮ้ยโอ้เฮาใส่มัน ป้ามันอย่าลิบน้ำเลยได้พุ่นพี่น้องเอ้ย ลิบน้ำเลยพี่น้องโอ้หมานคักอยู่นี่นะ
ไปยังไงบุญทำปะเนี่ย
ป้าผือพี่น้องป้าผือเด้อ กันอยากกินแล้วไปเอาป้าผือหุ่นบ่เอาจะไหนหุ่นเนื้อตาลากอยู่เด้โอ้ย หุ่นหลังนั้นก็อยู่ในหุ่นพ่อใหญ่ อืม โอ้แดดแห้งทึกปานนั้นว่ามันมือสวยบ่ทึก แดดทันแห้งเอา หลุดละ ป๊าดโธ่ อืมคักบ่ รีบเปิดป้อม ป้อมจุดรีบน้ำป้อมน้อยเด้ค่อยรีบพะนะ โอ้กระทึกตัวใหญ่คือเมื่อกี้นี่โอ้ยเสียแล้ว
บ่เห็นพื้นเลยล่ะ
บ่เห็นเลย จักสิไปทางใดไผสิไปฮู้เฮาใส่มันก็บ่จื้อได้พี่น้องเอ้ยเบ็ดก็ได้ เบ็ดห้าสิบหลัง ป่านี่บ่ต่ำกว่าสามสิบแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ทึกแต่เช้านี่ล่ะ ไปพี่น้อง เอฟ สิบยาวๆเลยเด้อนี่ ไปหลังนั้นก็อยู่หั่น ใครจะใส่ลายเนาะแถวนี้เนาะ โอ้หลังนี้บ่จินบ่จิน
นี่มันชีบ้าง
หลังนี้บ่จินหลังนี้นะ โอ้เบิดแล้วบ่จัก เบิดแล้วบ่จักพี่น้อง บ่จินพ่อใหญ่หลังนี้นะ ตายตาย บ่ทึกแต่สามหลัง คักนี่ปลาผักตบปลาผักบุ้ง ปลาผือ แล้วหิมาไส้โลดนี่เป็นจังซี่นะ โอ้ยเด็กพ่อใหญ่หลังนี้อยู่นี่ บ่จินบ่จินหลังนี้ก็ได้ เดี๋ยวโอ้เหนื่อยบ่ร้อน ไปพูดพ่อใหญ่หลังนั้นยังบ่แล้วไว้หั่นน่ะ หัน พ่อใหญ่เอ้ยที่หลังนี้ก็อยู่นี่ มันรีบน้ำนะนะ พี่น้องเอ้ยมันรีบแล้วเฮาบ่เห็นเด้พี่น้องเอ้ย เชียวเอาเชียวเอาเบิ่ง ทึกอยู่บ่บ่ทึก หลังนี้เฮาบ่กินเด้อ มันมีแล้วมันกินแล้วนะป่านะพี่น้อง ใส่ให้มันทึกระวังระบบเด้อตามการตาม ตามทึกแล้วได้กิน อืมบ่ทึกละ โจ้ได้หลายตัวเติบอยู่นี่ นี่หลังนี้ไม้หมดอยู่นี่ แม่นอยู่บ่ เนี่ยตึกห่าน พี่พี่บ่บ่โอ้ถืออีหรือบ่จักฮะ โอ้แบบเขาใส่เขาใส่ซ้ายขวดซ้ายขวดเลยตอนทำมาใส่ฮะ อ้าวบ่หอยก็ได้ เอาถือบ่ถือบ่ สุดท้ายเลยได้หั่นน่ะ ท้ายในเรื่องนี้แหละเด้ ถือหวะ บ่ถือ เอาเบิ่งดูเบิ่งดูเอามาลุ้นดู คลิปยาวเลยได้นี่นะ เอาขึ้นมา แล้ววับ มิดจิลี โอ้โห เอาอีกแล้ว ป้าแถวนี้หักบัวใหญ่คือเจ้าว่าเนาะ บ่ผ่านใด โอ้คักพี่น้องอยู่นี่นะ ได้ห้าตัว ห้าตัวหกตัวผู้ใด เบ็ดสิบหลัง ไปไป ยังเบ็ดสี่ห้าหลังพี่น้องเอาติดตามเบิ่ง นั่นคือเหน่งฟองอยู่หันเป็นเบ็ดเหลืออยู่หันวะล่ะ
จ้ากู